สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูแลต้นไม้ในบ้านอีกแล้วนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันค่ะ ต้นไม้มีสองต้นเหมือนกัน ต้นนี้จะเหี่ยวนะคะ เพราะว่าไม่ได้รดน้ำให้เขาค่ะ ต้นนี้จะไม่เหี่ยวค่ะ แต่ต้นนี้ได้รดน้ำไปแล้ว เราก็จะมาดูเขาว่าเขาจะตื่นขึ้นมาไหมคะ ค่ะ มารอดูคลิปต่อไปค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวรอให้เขาตื่นนะคะ จะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูนะคะ แตกต่างกันไหมคะ ต้นนี้ไม่เหี่ยว ต้นนี้เหี่ยวค่ะ ได้รดน้ำไปแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ รอดูคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรารอให้ต้นไม้สดชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้รดน้ำไปให้เขาแล้ว ตอนนี้เขาก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะคะ ดูค่ะ เขาสดชื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วค่ะ เราได้รดน้ำให้กับเขาไปแล้ว ตอนนี้เขาก็สดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เย้ ดูค่ะ ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็ดูแลต้นไม้ในบ้านให้สวยงามนะคะ ขอบคุณค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย กดติดตามให้ Supaholland ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ